สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีข่าวกิจกรรมดีๆ จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนศิลามาฝากทุกท่านครับ นางสาวนพณัฐแท่นทอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอโนนศิลา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ได้จัดโครงการ เรียนรู้กฎจราจรและความปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะบนท้องถนน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายจราจร การขับขี่ที่ถูกต้อง รวมถึงการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างเหมาะสม
มาดูท่อนะครับ
ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจาก
อันนี้นี่
จ่าสิบตำรวจสุพนัทจันเหล่าหลวง
ถ้ายื่นก็ตรวจสอบเลยนะครับ
สิบตำรวจโทเดชาพลทองรัก
อาจจะต้องเสียค่าปรับในส่วนของ
และสิบตำรวจโทธนากรเกตจูม
อันนี้ปรับแพงนะครับปรับต่ำๆนี่ก็มีสอง
เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรโนนศิลา มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้
เขาบวกให้ไปทางนี้นะครับ
และถ่ายทอดประสบการณ์จริง
มืออยู่ฝั่งนี้นะครับไม่ใช่วิ่งไปฝั่งนี้นะครับ
พร้อมให้คำแนะนำด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน การปฏิบัติตามกฎหมาย สัญญาณและเครื่องหมายจราจร รวมถึงการสวมหมวกนิรภัย และพฤติกรรมการขับขี่ที่พึงประสงค์
เป็นการหยุดรถ
โครงการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างทักษะชีวิต
และก็ถอยรถ
และปลูกฝังจิตสำนึกด้านความปลอดภัยบนท้องถนน ให้แก่ผู้เรียนและชุมชนในอำเภอโนนศิลาอย่างแท้จริง ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ